เบรกที่ 3 นะครับ
จ้า
GANG MENT Special จิกแสกหน้าน้ำตากามเทพนะครับเดี๋ยวไปดูต่อพอหญิงย่าเล่าทุกอย่างให้ไพลินไพโรจน์ฟังแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนาะ
ครับ จบแค่นั้นเหรอเพราะหญิงย่าหลับไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวดูต่ออันนี้มากลับไปที่บริษัทนะ
อันนี้ตัดข้ามมาแล้ว จีจี้เนาะ
นางโดนไล่ออกแล้วใช่ไหมใช่สิเพราะนางมองอันนั้นน่ะนางรู้ว่าอารยากับนี่ได้กันแล้ว
มาพบท่านประธานบริษัทหน่อยครับ
อ๋อเดี๋ยวติดต่อทางเลยค่ะทางด้านนู้นเลยนะคะ
นี่อันนี้เขาก็มีเอ็กซ์ตร้าจริงๆ
โต๊ะหน้านั่นเหรอครับ
ใช่ค่ะทางนั้นนะคะเดินตรงไปเลยค่ะ
แล้วอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ในบ้านน่ะน้อยสุดสังเกต
เออ
คุณเลขาครับผมมาพบท่านประธานครับ
แห้งสุด
ฉันไม่ได้เป็นเลขาแล้วไม่รู้เลยไง นี่ หลอกถามฉันใช่ไหมฮะแกล้งฉันใช่ไหมอยากรู้กันนะใช่ไหมว่าทำไม
เออได้
ก็เพราะนางอารยาไงล่ะ
เออดีพูดให้หมด
มันแย่งตำแหน่งฉันมันแย่งชาวีไปจากฉันฉันเกลียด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 
เครื่องดื่มด้วยเนาะเครื่องดื่ม
เขาไม่เปิดนะเมื่อกี้
อ่า
อ๋อคอมค้างอยู่เขาไม่เปิดเลยออฟฟิศเนี่ยอ๋อนี่ปิดโอเคเข้าใจ นางย้ายออก
เสียงดังหนวกหูอะไรกัน
สวัสดีครับ ท่านประธานสมหญิงไม่อยู่หรือครับ
คุณคงเคยทำงานกับคุณย่าสินะครับ ตอนนี้ผมเป็นประธานบริษัทอมรพรคอร์ปอเรชั่นคนใหม่ ชื่อชาวี มีอะไรให้ผมช่วยครับ
ผมชื่อประสิทธิ์ครับ ผมเคยทำงานอยู่บริษัท วิวัฒนานนท์ ผมไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะครับ
วิวัฒนานนท์
คุณอารยาเนาะ
วิวัฒนานนท์นามสกุลอารยานี่ ตกลงคุณมีอะไรกันแน่
ไม่มีอะไรครับผมจะ
ที่นี่ผมมีอำนาจหน้าที่เต็มที่ในการดูแลบริษัทนี้ ความลับของคุณกับคุณย่าคืออะไรกันแน่ บอกมาเถอะครับ
ท่าเนาะท่าเนาะ
ผมสัญญาว่า ความลับนี้เราจะรู้กันแค่สองคน
แต่คุยตรง
เมื่อเกือบ30 ปีก่อนท่านสมหญิงจ้างให้ผมไปล้วงข้อมูลสำคัญทางธุรกิจจนวิวัฒนานนท์ต้องล้มละลายในที่สุด สองสามีภรรยาเจ้าของบริษัทวิวัฒนานนท์ก็ได้ฆ่าตัวตายเพื่อหนีหนี้ครับ แต่ได้ข่าวว่าทิ้งลูกแบบเบาะไว้คนหนึ่งครับ ชื่ออารยา
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้คุณย่าไม่ทำอะไรแบบนั้น
ผมทำงานสำเร็จแล้วท่านสมหญิงก็ได้ตอบแทนผมแต่ตอนนี้ผมเดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆครับ
ไม่จริง
อ๋อนี่เหมือนจะกลับมาขอเงิน
ไม่จริง
ปิดอีก
คุณไม่ได้ต้มตุ๋น
ท่านสมหญิงยืนยันในเรื่องนี้ได้ครับได้โปรดเถอะครับผมต้องการเงินจริงๆครับผม
ปิดฟัน
ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
เป็นการร่วมซีน3คนที่แสดงคนละเวกันเลยดีจังเลย <laughs> แต่ดูลงตัว
ไม่ต้อง
คือ
ลงไปฝั่งนาง
คุณอาก็จะนิ่งๆปกติ อีกฝั่งก็รุนแรงมา ค่ะสวยจัง
หุ่นเสียอีกแล้วไง
มีปัญหาเรื่องเงินเหรอคะ
เดินไขว้ด้วยเดินไขว้
นี่เกลียดการไขว้
คุณประสิทธิ์
ให้ด้วย
คุณ
ฉันก็แค่คนใจบุญคนหนึ่ง ที่ต้องการช่วยเหลือคนที่ใกล้จะตายแค่นั้น
ก่อนนั้นด่าเขาเนาะ
ฉันหาเงินให้คุณได้ไม่ยากแต่คุณต้องช่วยฉันบางอย่าง
คุณต้องการให้ผมทำอะไร ผมต้องการค่ารักษาเป็นล้านนะครับ
ถ้าฉันได้เป็นสะใภ้คนใหม่ของตระกูลอมรพรแล้วเนี่ย
ไอติ้งโอเคใช่
เงินแค่นั้น
ไอ้ที่คุณลุงเหรอโอเคไม่ติดเลย
จิบจิบ
ไม่ติดนะไม่ติดจริง
ไม่เหมือนแบบมันตลกมันว่า
อย่าคิดว่าฉันจะยอมง่าย
ๆเราตลกด้วยซ้ำที่แบบ
มันตลก
ๆอาริยา
คืออย่างที่บอกอย่างตั้งแต่ซีนชาวีเมื่อกี้แล้วอะ มันเป็นการแสดงที่ไม่รับส่งกันอะคือไม่ได้ว่าลุงเล่นไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าเป็นการแสดงที่ไม่เท่ากัน
นี่ลุงมองเลยนะ
<laughs> ว่ามองอะไร
ว่ามองอะไร
นี่เหมือนกันเลยวันก่อนไปถ่ายละครอะแล้วเผลอมองอย่างเงี้ยแล้วก็คิดในใจมองอะไรวะแล้วก็กลับมามองคนแสดงด้วยกัน
ทำงานดีมากวันนี้ อ่ะ อาหารเย็น
อุ้ย
ล่ะ
นี่
ปลาดิบเหรอ
ฉันไม่ใช่แมวน้ำนะให้ฉันกินปลาตรงนี้ได้ไงไม่กิน
ทอดไหมน่ะหรือว่าปลาดิบๆเลย
ปดิบ
แต่ตายแล้วเนาะ
ตายแล้วสิ
นี่คือปลาอะไรปลาทับทิมอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยตายแล้วน่าอยากกินสิ
นี่ไม่ใช่แต่
โถเจ้าปลาน้อย
มันเป็นใจคนดีไง
แกต้องมาตายด้วยน้ำมือของคนใจทราม เพียงเพื่อจะมาเป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตให้กับฉัน
แต่ปกติก็กินข้าวแบบไม่แคร์โลก
เออนี่ไง อันนี้ก็ถ่ายนะเบาๆไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อต้มปะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อ๋อฝั่งนู้นต้มแต่ฝั่งนี้ปลดล็อก
ถ้าในนี้ใช่ใช่
งงตอนแรกนึกว่าเอาไอ้เบ็ดมา
เอามาทำมันนี่
เจาะมาม่าไวๆยำๆบะหมี่
วิก
ทำได้ด้วยเนาะคนนี้เนาะ มันไม่ง่ายนะเพราะเราเคยทำเล่นๆนะประเภทเอากิฟใส่แม่กุญแจอย่างเงี้ย
เหรอ
ก็ไม่
แต่ก็ไม่ได้ล่ามโซ่ตัวเองไว้ใช่ไหม
นั่นเขาเอาอาหารไปให้ใคร
ไม่ก็แค่แบบเห็นในละครก็เลย
ไหนบอกว่าเกาะนี้มีแค่เราสองคนไง
นี่ไง ก็ไปให้ในบ้านนั้นไง
ในบ้านในบ้าน
เซ็นเซอร์อะไรอ่ะ
เหล้า เซ็นเซอร์มีอยู่อย่างเดียวล่ะเหล้ากับลูกโป๊ปะปืน
ปืนต้องจ่อหัวเซ็นเซอร์
เป็นคนจริงๆด้วย คนที่เราเห็นเมื่อตอนกลางวันน่ะ
พูดคนเดียวเนาะ
แล้วทำไมตอนนั้น
ไม่คิดเนาะ
ต้องดูแลเขาดีขนาดนี้ด้วยนะ แต่ช่างเหอะ ตอนนี้ น่าจะเป็นโอกาสเราจะหนีละ
เหยียบไม้ไหมเหยียบไม้หน่อยไหม
พ่อ
อ๋ออ้าวเลยไม่ได้ยิน
ผมจับผู้หญิงคนนั้นมาได้แล้ว
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ผมจับดังดีๆมาได้แล้วพ่อ ผมจะให้มันชดใช้
มันแอบดูอยู่เนี่ย
ในสิ่งที่มันทำกับพ่อไว้
พ่อ
แทนที่จะไป
เสียงใครอะ เราคงจะหูฝาดไปเองละมั้ง
ที่แท้ ชายชราคนนี้ก็คือพ่ออย่างแต่นั่นอย่างนั้นเหรอ
ก็ keep on talking นะ
ถ้าเราหนีไปตอนนี้
ก็ยัง
เราก็คงไม่ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้แล้วมันก็จะค้างคาใจเราตลอดไป
โอ้โห ทำเลอะอีกแล้วอ่ะพ่อ
ฉี่เนาะ
เราจะต้องอยู่ไขปริศนาเรื่องนี้ให้กระจ่าง ปราศจากข้อ
โหโยนไกลเหมือนกันนะถ้ามาถึงตรงเนี้ย
ไกลมาก ยังไกลมาก
ขี้
นี่คือเบสบอล
โยนไกลไป ตั้งใจไปนิดนึงแหละ ส่วนชลลี่ก็พูดได้ตลอดไม่มีใครได้ยินเนาะ
ไม่มีใครได้ยิน
อืม
แล้วแต่ว่าเราจะเลือกที่จะได้ยินหรือไม่ได้ยินเป็นเรื่องปกติ
อ่า
เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนกล้องติดไหมว่าตอนที่ทำไมชาวีถึงปล่อยให้ตัวคุณประสิทธิ์นั่นนะพูดโดยที่ นี่ก็ยังนั่งฟังอยู่อะ
ไม่ได้ติดอะทำไมอะ
ที่ดีๆยังนั่งฟังอยู่เพราะมันจะเป็นความลับแบบว่าเรื่องเขาขาดบาดตายมากเลย
อ่าอ่า เรานึกว่าแบบชาวีแบบลืมไม่ทันสนใจอะไรเงี้ยเทคเป็นเวนั้นทำไมอ๋อ
อ๋อเปล่าๆไม่เราก็มองในมุมว่าจะติดก็ติดได้เหมือนว่าแต่ว่าเรามองในมุมว่าเป็น
อ่า
direction แหละว่าเหมือนแบบเพราะดีดีมันเล่น acting แล้วไงว่าเหมือนแบบกูอยู่นี่ทั้งคนนะเหมือนแบบเพราะชาบีพูดว่าความลับอะไรพูดกับผมได้เลยตอนนี้มันจะมีแค่เราสองคนที่จะได้ยินคือแบบ
อืมอืม อ่า
กูอยู่ตรงนี้นะอย่างเงี้ย
ใช่
เป็นทางลัดละมั้ง
ไม่ติดไม่ติดอะไร
อ่ะโอเค
ส่วนเรื่อง acting ย้ำอีกทีว่าไม่ได้ติดนะ acting แต่ละคนโอเคแล้วเราก็คิดว่าน่าจะตั้งใจแหละ เพราะว่าปกติละครเวลาเราเล่นเราก็จะมีเขาเหมือนแบบตีปิงปองว่าแบบอ่ะคนหนึ่งส่งไป 10 ก็ต้องตอบมา10
คนหนึ่งรับ ไม่ก็เหรอวะ พี่อยากไปอยู่เบื้องหลังด้วยแต่พี่จะรู้ว่าคุณลุงคนที่มาเข้าฉากเนี่ยที่เป็นนักแสดงสมทบเนี่ยเขาก็จะมี
แต่อันเนี้ย อ้าวเหรอ อ่าอ่า
direction การเล่นของเขาอีกอย่างนึง
อ่า ก็ไม่รู้ว่าเป็นอาจจะเป็น
ซึ่งเบื้องหลังอาจจะไม่เข้าใจมันก็จะแต่พอเห็นนะ
ใช่
มันก็อยู่ได้อ่ะ
แต่ผลลัพธ์ออกมามันโอเคนะมันเป็นอีก way นึงดีที่แบบเออฉันก็เล่นแบบเนี้ยไม่ว่าแกจะมาจังหวะไหนหรือ beat ไหนแต่ฉันมี beat ของฉันอย่างเงี้ย
แต่เราจะขำแค่วิธีที่แกเหมือนแบบที่ต้องป่วยให้เห็นนะตอนที่ฉากที่คุยกับดีๆมันตลกไม่รู้เราเพราะเรารู้ไงแล้วเราก็เลยดูอยู่ไง
อ่า เป็น exaggerate ออกมานะ
ใช่นิดนึงก็
โอเค
จะตายจริงๆนะ
ครับ
อ่ะ3แล้วนะฮะเดี๋ยวดูต่อว่า พอความลับคุณย่าเปิดเผยแล้วนะ
อ่า
คุณย่าเป็นคนทำให้พ่อแม่อารยาตายนะ
จ้ะ
ดีดี้รู้ดีดี้ไปดีลอะไรกับคุณประสิทธิ์ไว้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวชลลี่สารแนกลับมานี่
กินปลาไหมยังไงดูนะ
จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าจิก
จ้ะ
แสกหน้าน้ำตากามเทพครับ